หนึ่งในกิจกรรมช่วงออกพรรษาปีนี้ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ปั่นสู่นครนาคา องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬชวนคนรักสุขภาพ ร่วมปั่นตามรอยเส้นทางพญานาคนาคารูท และร่วมงาน สิบสี่ ปีเปิดประตูสู่นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬ ที่ถนนข้าวเม่าริมโขง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายไตรภพ รำเพยพล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ปั่นสู่นครนาคา ออกพรรษาบึงกาฬ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ สิบสี่ ปีเปิดประตูสู่นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬ โดยมีกิจกรรมระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมหลากหลายประเภท ทั้งบันเทิง วัฒนธรรม และกิจกรรมเพื่อสุขภาพ ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือการปั่นสู่นครนาคา กิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนและนักปั่นทั่วประเทศ ได้มาร่วมสัมผัสเสน่ห์เมืองบึงกาฬ ตามเส้นทางการท่องเที่ยวแห่งความเชื่อความศรัทธา นาคารูท โดยนักปั่นจะได้สักการะหลวงพ่อพระใหญ่ พระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดบึงกาฬ ที่อำเภอเมืองบึงกาฬ สักการะปู่อือลือที่เกาะดอนโพอำเภอบึงโขงหลง และตามรอยหลวงปู่จวนกุลเชษโถ พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ที่วัดเจติยาคีรีวิหารหรือวัดภูทอกอำเภอศรีวิไล นายไตรภพ รำเพยพล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ โดยนางแว่นฟ้าทองศรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ และคนบึงกาฬ ยินดีต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวที่มาชมจังหวัดบึงกาฬ ตลอดจนนักปั่นจังหวัดบึงกาฬและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งการจัดงานปั่นครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สาม และทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬจะจัดงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นในปีต่อๆไป และนอกจากกิจกรรมปั่นจักรยานแล้วระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานยังอัดแน่นไปด้วยความสนุกและสีสัน ไม่ว่าจะเป็นการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง อาทิเสียงอีสาน เวียงนฤมล ไหมไทยหัวใจศิลป์ และสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตลอดจนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากเยาวชนในพื้นที่ การประกวดเต้นบาร์สโลป ชมรม To be Number One และการประกวดธิดานาคาโดยตลอดทั้ง สาม วันของการจัดงานเปิดให้เข้าชมฟรีตลอดงาน ก็เป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ช่วงของการออกพรรษานั่นเองนะครับ กับ สิบสี่ ปีเปิดประตูสู่นครนาคาออกพรรษาบึงกาฬ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา